ท่านสาธุรณวัติวศทั้งหลาย <c oughs> วันนี้คงเป็นวันที่14สิงหาคมตามเดิมเพราะบันทึกหน้าที่งก็ขอคุยเรื่องภูเขาภูกระดิง่ง <c> ร <oughs> ับเสียงแย่นนบรรดาญาติโยมนั่นดิ่งก็แข็งมากก็เป็นว่าหลังจากปักตรดเสร็จที่นี่คขาไม่ควรจะใช้คำปักตรขอดกลางร่ม การนำค้างแต่ก็เป็นภูเขาลึกเป็นถ้ำลึกเข้าไปหน่อยสบายมากมีทานน้ำเย็นไหลผ่านมีความสะดวกทานนั้นสายไหลยาวมีเป็นห้องเป็นหับน่าอยู่มากถ้าท่านอินทังกาท่านก็บอกว่าที่นี่เรามีเระทุดองอยู่ท่านบอกว่าตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไป ถ้าถึงความมีความจําเป็นผมจะมาหาท่านถ้าไม่จําเป็นผมก็อยากไปทํางานของผมเขาบอกว่าตาสบายเธอะหลังจากท่านไปแล้วพวกเราก็เข้าเจริญกรรมฐานการเจริญกรรมฐานในบรรดาทรรมพโดธวิสัถามว่าทําอะไรบ้างเขาขอตอบง่ายๆบอกหนึ่งอานาปานุสติ สองมรณานุสติคำว่ามรณานุสติหมายความถึงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วอาจจะตายที่ตรงนี้ก็ได้คิดนึกถึงความตายไว้เสมอหลังจากนั้นก็มีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ธรรมานสุนนานานสตินึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์ส้างคานุสตินึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์หลังจากนั้นก็ อุปสม,มานตุตินึกถึงไม่ได้ผ่านเป็นอารมณ์การลงความตามกรรมฐานทุกหมดก็ทํากันหมดายยกายคตานุสติก็ต้องทํเพราะร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีเราเป็นวิปัสนาญาณข้อต้นเป็นสัญญุคข้อต้นต้องทําเป็นประจำถ้าถามว่าเราคิดอย่างนี้เป็นพระหลานด้นอย่างก็ต้องตอบว่าถ้าเป็นอรหันต์ก็ไม่ต้องมาทุดดงกัน อย่านึกว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐมากเกินไปเห็นว่าทาผีเป็นเทวดาได้เนี่ยเป็นของธรรมดาธรรมดาญาติโยมทุกคนที่อ่านหนังสืออยู่นี่ก็ดีที่ฟังเทว,วาตาบที่เคยทําให้คนเป็นเทวดามาแล้วนับไม่ถ้วนโดยที่ท่านไม่รู้นั่นหมายความเวลาที่ท่านป็นผ้ามาบินบาตท,ท่านไปใส่บาตรพระท่านเป็นทาน เป็นการถวายทานกับพระสงฆ์เป็นสังฆทานบนใหญ่มากบางท่านใส่บาตรพระเสร็จก็ตรวจตาที่ตรงนั้นถ้าเดินไปแล้วบางท่านกลับบ้านมาใส่มาตรวจน้ําขณะที่ตรวจน้ำหรือที่ส่งอสูรได้บรรดาท่านพุทธบริษัทบนใหญ่ของท่านมีเทวมีบรรดาพวกเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีธรรมเีก็ตามาโมทนากระเบนมาก เมื่อโมทนารแล้วเขาที่มีบุญญาธิการมากหน่อยคือบาปเล่าน้อยหน่อยกรรมเนือน้อยเขาเป็นเทวดาทันทีทันใดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้ากรรมเนือนมากนิดกรรมก็ผ่อนคลายไปเขาก็มีความสุขเพราะการทําคนให้เป็นทาผีปเป็นเทวดานี่ทํากันเป็นทุกคนคนที่อ่านหนังสือที่ทำมาแล้วทั้งหมดแต่ก็น่าเสียดายที่บางท่านไม่เคยเห็นผีที่ท่านท่านห้อย ถ้าหลายๆท่านที่ได้กรรมฐานได้ที่ปูุ้ยใหญ่สามารถจะเห็นได้เป็นเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่ของแปลกอย่าไปคิดว่าพวกอตมาในวิเศษวิโสใครไม่ใช่อย่งงางนั้นยัางก่อนดูก่อนหลังจากฉันเข้าวเช้าเสร็จตามเทวดาสัญญาตอนนี้มีนางฟ้ามาด้วยนางฟ้าก็ไม่ไม่แปลงเพราะเทวดาเขาไม่แปลงเขามาเป็นเทวดาชัดๆ นางฟ้าเป็นนางฟ้าชัดๆถ้าถามถึงความรู้สึกว่าเห็นสาวนางชาฟ้าเป็นยังไงเขาต้องตอบว่าอย่าลืมว่าเธอเป็นผีเธ <c oughs> อจะเป็นยังไงนั่นไม่สําคัญสำคัญเราเรื่องโทษเราตัวเราเองเป็นเองตัวเราเองเป็นสาคัญว่าตัวเราจะจะตายเวลานี้เรากาลังจะตาย ความตายมีอยู่แค่ปลายจม,มกูกมันเลิกลมหายใจมาเลยก็ตายมันนั้นเสื้อกัดมาเรยก็ตายช่างกระทืบกก็ตายขาดอาหารก็ตายขาดลมก็ตายเออกความแารวก็แค่นึกทึงแค่ตัวเราว่าทุกท่านที่มานั่งทั้งหมดนี่เป็นคนมาแล้วทั้งหมดแต่อาศัยที่เป็นคนที่สร้างความดีจึงเป็นเกวดาได้เป็นนางฟ้าได้ ถ้าญาติโยมจะย้อนถามว่าบรรดาเทวดา,าที่มานั่งทั้งหมดหกสิบองค์กว่าเป็นความดีจะพวกท่านใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่แต่ต้องถือว่าเป็นความดีของเขาด้วยถ้าเขาไม่ดีเขาก็ไม่หมดไม่มามาขอโมทนาท่าน,นพระอาบุญเดิมของเขาดีมีอยู่แล้ว <c oughs> แต่กรรมบางอย่างที่กรรมปานาติบาตเป็นต้นเป็นเหตุให้เขาต้องมาฆ่ากาัมตายระหว่างชีวิต ชีพยังไม่ถึงอายุไขก็ฆ่ากันตายเสียแล้วถ้าต้องรอทนมาจากกังหวะพระคณาธรรมามาดับบุญยงางกนธารมาไปแล้วบุญเก่าของเขาก็เกิดขึ้นพวกเขาจะรวมตัวกันเขาก็ต้องเป็นคนมีบุญเรื่องความนี้เขาเป็นเทวดาได้เพราะความดีของเขาด้วยของเราด้วยรวมกัน <c oughs> ถ้าเขายังไม่มีดีถ้าดียังไม่ถึงเขา <c oughs> เขาก็มาหมาพระเขาต้องเร่ร่อนต่อไป ก็ลงความที่มหาพระได้เพราะว่าเขาเปดีแล้วดีมาถึงเขาแล้วท่านนี้ท่าจะนึกว่านึกถึงภาพเทวดานางฟ้านางเทวดาไม่เป็นนางฟ้าสวยๆเห็นหน้าเธอแล้วก็มีความรู้สึกว่าสมัยไม่เป็นมนุษย์เธอมีรูปร่างยังไงเห็นภาพเดิมของเธอบางคนก็แก่ตายบ้างบางคนก็สาวตายบ้างบางคนตายสมัยเป็นเด็กบ้าง แต่เวลาไปนเป็นนางฟ้าก็เป็นสาวหมดเหมือนกันหมดเมื่อใช้ข้าวเสร็จโมทนาให้พวกเธอเธอรับโมทนาเป็นความสว่างมากขึ้นเธอก็กลับไปหลังจากนั้นแล้วก็ชวนกันเดินเที่ยวจำทิศทางไว้ว่าป่ารกชัดขนาดนี้เราไม่เคยมาเป็นป่ารกมากเวลานี้พวกด,ดึงด้านนั้นก็เป็นป่ารกชัดมากแต่ว่าจะบางไปมากแล้ว ยังมีเสือย,ยังมีช้างอยู่เวลานั้นมีสัตว์ทุกอย่างสิ่งที่น่ารักจริงๆก็คือกล้วยไม้กล้วยไม้สวยมากเกาะอยู่ตามต้นไม้ <c oughs> <c oughs> เดินไปทางทิศตะวันออกสูงขึ้นไปนิดหน่อยไปเจอถ้ำถ้ำหนึ่งมีพระองค์หนึ่งท่านนั่งอยู่ที่นั่นองเดียวพอเข้าไปใกล้ท่านท่านก็นลืมตาขึ้นท่านก็นลังกำทาน ก็ก็ก็นั่งลงกราบท่านก็ได้บอกว่าขอประทานภาอภัยครับก็ผมมารบกวนท่านเายบอกเปลา่าฉันนั่งคอยเธอถามว่าคอยทำไมก็บอกว่าคอยเธอนี่คอยเธอตัอง้งแต่ก่อนมาฉันว่าคอยอยู่ที่นี่บอกท่านจงเขาบอกหลวงพ่อจงแล้วบอกให้ท่านอส่งเธอมาที่นี่มองไปมองมาท่านก็ยิ้มยิ้มที่แรกจําไม่ได้แน่ชัด สภาพหนุ่มมากยิ่งมองไปยิ่งมองไปแก่ลงไปท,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 ทุกทีทุกทีทุกทีเป็นโอ้โหป่าทั้งพ่อมาคอยพวกนี้ะนะครับบอกใช่ป่านีสําคัญมากเป็นป่าตัดเชือกชีวิตของพวกเธอเธอเธอรอดจากป่านี้ไปได้ก็หมายถึงว่าต่อไปข้น้าเธอเอาดีได้ถ้าเธอรอดไปไม่ได้เธอไปตามกรรมของเธอ ตั้งใจไว้ให้ดีนะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงกายเกิด,ปดเป็นนกมันเป็นเต็มเปเ็นปเต็มไเมได้ความทุกข์หาความสุขไม่ได้จงอย่าอะไรในชีวิตนี้มันจะตายมาไห้่ก็ช่างมันเอาดีเข้าไว้ดีนั่นคือธรรมะของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เิดว่าร่ีงคิดคิดว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเป็น,นเพียงธาตุสี่เข้ามาไปชุมกันีธาตุน้ำธาตุดินธาตุดธาตุไฟมันปั้นปั้น,ปนเป็นต้น,เป,นเป็นก้อนขึ้นมาถ้าแยกเป็นอาการสามนิสสองั่้ไม่ช้าก็ตายอย่างฉันแม่ใจของเธอฉันก็ตายมาแล้วถทว่าหลวงพ่อเวลานี้อยู่ที่ไหนครับท่านก็บอกว่าเธอาทานทาไม เวลาในฉันนั่งคุยกับเธอเขาก็ไม่ใช่ครับฉันนี่น้ำพ่ออยู่เขาบอกว่าเธอก็รู้แล้วงอยู่ฉันดูสทิที่เธอไปหาฉันน่ะเธอไปหาฉันอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ที่นั่นแต่วันนี้จะมาคอยเธอที่นี่เพราะจะบอกเรื่องให้ฟังทขาเรื่องอะไรครับสมมติ่เรื่องอดีตจังเขาดินแดนนี่มันมีมากเดิมทีเดียวในที่นี้เป็นทะเลลึก ภูเขาลูกนี้อยู่จมอยู่ก้นทะเลลึกมากตอนนาำมาน้ำค่อยแห้งไปค่อยแห้งไปทีน้อยทีน้อยนัย้นเป็นล้านนับเวลาล้านปียอดเขาลูกนี้ก็โผล่ขึ้นพ้นจากน้าวันยอดเขาลูกนี้นะ่ะในที่ล่องที่ราบจริงๆแหละที่ไม่มีต้นไม้คือต้นไม้ห่างๆนานๆต้นมีประมาณพันไร่เศษ แต่ว่าที่ที่เป็นป่ารกชัดเนี่ยแบบสามพัน 3, ไร่เศษถ้าเดินเจอเดินเ,เข้าไปข้างบนเจอเจอเพราะว่าต้นไม้เาอลูกว่ามันเป็นระเบียบนั่นคือคนปลกูกต้นไม้สีดอกสีเขียวก็พันเดียวก็อยู่เป็นแถวแต่ละแถวแต่ละแถวสว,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 วยมากแ,แล้วก็ยังมีต้นสนต้นไม้ต่าง,างๆจะมีสาปโกคนนี้ถ้าคาว่าสาปโกคนนี้นี่มันเป็นสะที่เขาสมมติขึ้น ไปทานน้ำตกไหลไปทางด้านที่ตัวนัออกเป็นต้นเขางม่น้ำมาม่น้ำผองม่น้ำละจ,จะไม่ทราบไอเป็นที่มาเขาไม่น้ำผองก็ได้นะถ้าถ้าทำให้ผิดนะท่านก็เล่าความเป็นมาให้ฟังท่านั้นที่สุดท่านก็สรุปว่าเธอจึงคิดว่าเวลาหลายล้านปีสัตว์นับจำนวนไม่ถ้วนเลยอยู่วน,นี้ตายหมด ตายไม่เหลือถูกเขาฆ่าตายก็ตายที่ไม่ถูกเข,า,ขาตายก็หมดชีวิตตายต่อมาเมื่อสถานที่บินดินแดนของคนคนชาวเกาะที่เป็นเกาะใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์ <c oughs> เป็นพ่อค้าชาวเรือต่างคนต่างก็มีความสุขไปห,หากินทางเรือกันค้กลับมาที่หนึ่นงเดิม การอาหารการบริโภคก็มีความสูงมากผลหมาลากไมก้ก็มีปากปลาก็ไม่ต้องหามากเพียงแค่ถือสวิงถือแห่ไปตักเอาข้างๆชายชายเขาก็ได้กินมีความสุขแต่เขาทั้งหลายพวกนั้นก็ตายหมดสุขของเขาไม่สุขจริงสุขในจำัยที่มีชีวิตคือเอาชีวิตของอื่นมาเป็นชีวิตของตนแต่ในที่สุดตนเองก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องมาชดใช้ในชีวิตของเขา แต่ที่เป็นเทวดาที่เป็นนางฟ้าก็มีขอเธอจนอย่าลืว่าที่นี่เขาตายกันมามากแล้วแล้วเราเองก็เราก็จะต้องตายตามเขาอย่าลืมความตายเป็นสำคัญถ้าบอกว่าหลังจากนี้ไปก็ไม่ไอ้ภัยอันตรายทั้งหลายไม่มีแน่เพราะว่าเทวดาเขาคุมพระบรรดาสัตว์ทั้งหลายเห็นเธอเขาจะทำเป็นไม่เห็นบางทีเขาก็ไม่เห็นจริงๆเพราะว่าเทวดาขันหน้า แต่ที่นี่มีพระสำคัญสำคัญอยู่หลายองค์ที่ท่านต,ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่อยู่กันตั้งสองสามพรรษาก็มีถาม้าท่านอยู่อย่างไงขอรับท่านเลยบอกว่าบางองค์ก็อยู่อย่างเธอกินข้าวกับเทวดาบางองค์ก็อยู่ที่ธรรมปีติเธอยงอย่าประมาทถ้าพบพระทุกองค์เคารพท่านถือว่าท่านเป็นรุ่นพี่หรือถือว่าท่านเป็นถ้าหาว่าท่านสอนเือเป็นเป็นครู ถามต้องบอกว่าพระที่สอนผิดมีไหมพระองค์ไม่มีพระที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดฉันขอบอกกับพวกเธอทราบว่าเป็นพระอาหารหันต์ทั้งหมดตายจริงเรานึกในใจว่าตายจริงมาเจอได้ว่าอ่านเขาแล้วก็ดีแล้วเขาไบอกว่าตาฉันบอกเธอเท่านี้นะฉันจะลากลับแล้วท่านก็กลับไป <c oughs> พวกเราก็กราบแล้วก็ตามท่านไปไปถึงวิมานของท่านอริวิมานของท่านท่านจะเข้าที่แล้วกราบลากลักบก็นึกในใจมาปรึกษาทั้งสามคนว่าเวลานี้เราเจอของดีแล้วเจอพระหันทั้งหมดพระเราหันจริงๆท่าท่าทานน่าจะเรียบร้อยคิดในใจนะเึ็นพระที่มีความสงบงเงียม ห่ผมผมา้ผมาห่ผมผ้าห่มผ้าหอมผลต้องเรียบร้อยพูดจาเรียบร้อยแต่ถ้าว่าบรรดาธรามพุทธริษัทที่พระพุทธเจา้าแต่ว่ากิเลสนั้นตัดได้แต่นิสัยตัดไม่ได้เรื่องนี้พวกอาตมาเวลานั้นพลาดไป,ไ,ปไม่ไคยคิดถึง <c oughs> คิดถึงผ้าต้องต้องเรียบร้อยก็กลับมาที่เดิมเมื่อกลับมาที่เดิมก็มาถึงที่พักได้ใต้ต้นไม้ นั่งกรรมฐา,านแบบสบายใจเวลาประมาณบ่ายถึงสองโมงเสร็จเสร็จนรืกาต้องคอยไขายตามเวลาเพราะให้เวลาจะพลาด <c oughs> บ่ายสองโมงเสร็จเสร็จก็มีพระองค์หนึ่งถือต้นไม้ต้นใหญ่ถือมันทั้งรากทั้งโคนเสร็จแบกบเดินทึ่งทึงทึงข้ามาตัวใหญ่ พอถึงกล้สถามว่าแถวนี้ใครเป็นนักเกรงบ้างไว้ถ้าเก่งจริงมาตีกูทีว่ามือจะมือจะเอาต้นไม้ต้นหน้มมาตีกูแต่กูใช้ต้นนี้ต้นเดียวทั้งสององค์ทั้งสามองค์ก็ผ่ากันมองหน้าต่างเขก็ต่างิีมที่ยืนนี่ไม่ใช่อะไรบรรดาตะพูดบริษัตก็ลองคิดดูว่าคนตัวเล็กนิดเดียว แบกต้นไม้ขนาดต้นยางมาหน,น,น,นึ่งต้นแล้วก็สามารถมาทั้งรากเหมือนกับถอนรากถอนโคนมันเลยแล้วก็มาทาตีกันถ้าราจะรคิดว่าสุขครีบเวลานั้นที่เขาโกงกูักกันก็ไม่ผิดถ้าหากว่าเราจะคิดต้องสุขครีบก็เปลว่าสุขครีบน่ะโง่งกว่ากุมักันเพราะว่ากุมักันนั้นเวลานั้น พราะว่าสุครีพวิริ์มากไปกําลังมากหลอกให้ต้นต่อถอนต้นพญาลังเมื่อถอนต้นพญารังมาแล้วกุมปกันถือว่าสุครีพอ่อนเพลียก็เลยเข้าโจมตีทันทีใน,นที่สุดก็จับสุครีพไปข้อนี้ชั้นใดพระองค์นี้ก็เช่นเดียวกันถ้าะถือว่าเป็นคนเก่งก็ต้องเก่งถือถอนต้นพญาลังได้ ถ้ตนนยังไม่ใช่ต้นพยารังเป็นต้นต้นย่าญายางแปะต้นยางจนต้นใหญ่มากทั้งในตัวเล็กนิดเดียวแบบต้นไม้ใหญ่ได้ให้คิดไปทีหนึ่งอย่างน้อยที่สุดต้องไปหันไปสมิทายานถ้าแบ่งถ้าไปปัญญาแต่พระอาตมาก็โง่อีกแหละเพื่ออรหันท์ทไมต้องมาทากันแบบนี้อีกวะลืมอดีต อันดี้ที่เคยถูกทหารพร,ะ,พระ,ทะท่ามาแล้วเมื่อท่านท้าสองสามคำท่านในพวกเรายิ้มจะกรวางต้นไม้ท่านถามว่าพวกมึงหากูบ้าหรือไงวะกะย็ยกมือขึ้นกราบท่านไหว้ท่านแล้วกราบบอกผมยังไม่เคยคิดเลยครับคิดแต่เพียงว่าสุข,ขี้เป็นโง่ก,กับพระยากรุมากัน แต่ว่าเวลานี้พวกผมไม่ใช่พระภูมิครครับเป็นพระทุดดงเดินมาเพื่อหาความสุขทราบข่าจวจากหลวงพ่อปายว่าที่นี่มีเจพาพระอราหันต์แต่พระแบบต้นไม้หลวงพ่อปายไม่ได้บอกไว้ท่นานเลยแถวอรหันต์แบบต้นไม้ไม่ได้หรือวะเขาบอกว่าการถอนต้นไม้การภาคต้นไม้พระทำต้นไม้ให้พระจากกัน คือทำต้นไม้พลาจากกานตัดกิง่งตัดใบเป็นต้นพระเจ้าปรบแปรอัตบทปาิตตีท่านบอกว่านี่กูไม่ได้พาต้นไม้นี่หว่ากูม,มาทั้งรากทั้งโคนเสร็จเทาพระท่านสิกูจะไปอัตบาทได้ยังไงถ้อตอบว่าทีไงผมก็ไม่สู้ครับในเมื่อพบางคนเจ้าเก่งขนาดนี้ผมไม่สู้ไอ้ต้นยานนี่ผมก็ยกไม่ไหว ท่านก็บอกวเพราะว่าพวกมึงยกไม่ไหวนีงกูจึงมาถ้าพวกมึงยกไ,ไหวกูก็ไม่มาก็เลยกลับนิมนต์ให้ท่านนั่งท่านเห็นท่าท่านเห็นท่าพวกเราไม่เถียงท่านเลยวาจาหยาบท่านก็นั่งก่อนจะน,นั่งกับผมผ้าเรียบร้อยแค่ก็ยิ้มยิ้มต้องกระถามด้วยว่าขออภัยครับท่านอยู่ที่ไหนครับบอกเออให้ถึงบ้านอย่าถามก็ได้วะ พอที่อยู่บ้านนู้นเขานั่งแถวนู้นน่ะเขามีบ้านอยู่กันข้าไม่มีบ้านอยู่หรอกถาม่อยู่ที่ไหนเขาถ้าไม่มีบ้านอยู่อยู่อะไรอยู่ต้นไม้บอกไม่ใช่ต้นไม้ก็ไม่ใช่ทำเพราะอะไรบอกว่าข้าตายก่อนพระพุทธเจ้าตั้งหลายปีเอาแล้วพอ <c oughs> ฟังท่านนี้ก็เริ่มตกใจ ม่แปลกใจไอ้พระตายก่อนพระพุทธเจ้าตอนหลายปีจะมาได้ยังไงพอเท่าที่มานี่เธอจําได้ไหมว่าการเดินทางที่เร็วใครสอนเธอก็บอกไม่มีใครสอนครับพระองค์จงเป่าหัวสามครั้งท่านถามบอกว่าไอ้การที่ท่องเที่ยวไปในพบต่างๆได้ที่เธอทําได้ก็อาศัยไข่รู้ไหมบอกรู้ครับท่านถามว่าอาศัยไขร วาศสยหลวงพ่อา,านหนึ่งเป็นองค์ต้นถ้าการที่สองเข้าถึงพระวทจเจ้าพระการเข้าถึงธรงมภาษาเข้าถึงพระอาหารหันต์องค์ที่สอนให้ไปเทียบพวกต,ต่างๆได้จริงๆนั่นคือพระบกขลาถ้าก็เลยโหแล้วลูกมันกลายเป็นพระมกขลาทันทีพอานี้จาไว,นะว้นะื่อลีลาพระอาหารหนะันต์นั่นเมื่อกี้เธอคิดผิดฉันมาสอนเธอ <c oughs> อย่าไปคิดที่ว่าพระอรหันนี่ต้องเรียบร้อยทุกอง์ดูแต่ว่าสาดีบุตรภาษาดีบุตรท่านเคยเป็นลิงมาก่อนขนาดเป็นอัการสาวกเจอลำรางยังถอดไข่ไข่ขงเมงก็โดยข้ามที่พระเจ้าบอกว่าภาษาดีบุตรเป็นอักรสาวกเบื้องขวาท่ว่าเคยเป็นลิงมาก่อนอนี้สายลิงก็ติดมานี่ก็เช่นเดียวกัน พวกเธอก็มานั wow. ่งวาดภาพพระหลวงพ่อปานบอกมีพระอรหันมากเขาคิดว่าต้องเรียบร้อยมันไม่ใช่อย่างนั้นก็ถานะบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมอยากจะเป็นพระอรหันบ้างท่านบอกก็เป็นได้จะเป็นอะไรไปถ้าเธออยากจะเป็นจริงๆเว้นไว้แต่ว่าเธออยากจะไม่เป็นเธออยากเป็นพระครูไหมผมไม่อยากเป็นครับอยากเป็นเจ้าคุณไหมไม่อยากเป็นครับอยากเป็นพระมเดจไม่ไม่อยากเป็นครับ อย่าเป็นสังฆราชมันไม่อยากเป็นครับท่านถามว่าทําไมจะไม่อยากเป็นเขาบอกว่าที่ไม่อยากเป็นไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไใครเขาตั้งเขาจะตั้งหรือไม่ตั้งผมก็ยังไม่ทราบประเด็นชี้ชาวความรู้ของความสามารถผมไม่ไม่ถึงเอาแต่เป็นแตเพียงว่าถ้าเป็นก็ตายไม่เป็นก็ตายเวลานี้มาคิดอย่างเดียวว่าเราจะตายแล้วเราจะไปไหนกัน ก็เออดีแล้ว <c oughs> เธอคิดว่าจะไปไหนก็กล่าวเลย่านบอกว่าเวลานี้กําลังหมอยู่แค่พรมครับผมก็อยากจะไปพรมท่านบอก,กดีไปพรมก็ดีตั้งใจต่อน,นิพพานในเลแล้วกันนะก็ถามท้านบอกว่าจะตั้งใจต่อได้ยังไงครับในเมื่อผรปรารถนาพุทตภูมิท่านบอกไอเรื่องพุทธภูมิมก็เรื่องพุทธภูมิสินิพพานก็นิพพานสิ ถ้าเรามารลุอภิเศษสมาธิพุทธิยานเราก็เป็นพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่มารลุอภิเศษสมาธิพุทธิยานเราก็เป็นเราก็เป็นพระอาหารหันต์ไปมันไม่มีการจํากัดจํเกียกันไม่มีการบังคับอย่างพระมหาัจียนะท่านะมาจากพุทธภูมิถ้ามีบารมีเต็มแล้วถ้าความจริงถ้าไม่อยากจะไปเกิดเป็นพทธเจ้าใหม่ ท่านก็นตัดสินใจลาพุทธภูมิชาวบุกบพวกปไปก็เป็นอาจารย์ของเธอใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ครับที่เราสอนด้านปฏิพัน <c> ท <oughs> ่านทัานเลยถามมาว่าพวกเธอต้องการอะไรอีกบอกไม่ต้องการครับมีความต้องการอย่างเดียวว่าพระที่นี่มีอารหาันต์กี่องค์บอกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่สิบหกองโบราณนั้งหมดทั้งที่หกองค์ฐานจริยา ฉนบอกที่ฉันมาในเพื่อจะให้เธอรู้นะถ้าไปเพราะท่านบางองค์ท่านแสดงอะไรผิดปกติอย่าไปนึกจะไปนึกแปลกใจนะให้เข้าใจว่าทุกองค์เป็นพระรหันพร้อมใจไหว้ไว้แล้วก็ไม่ใช่รหันปกติไปหันปิศมจิทายานทั้งหมดเธอมานี่ทุกองค์รู้พร้อมที่จะสอนเธอทุกองค์ตั้งใจสอนพวกเธอทั้งหมด ฉันยึงมาก่อนมาบอกเธอไว้อาจารย์ปานให้ไม่บอกให้ครบให้เราบอกเธอเท้าต้นไม้ต้นนี้นะครับผมบอกท่านบอกไม่ยากเดี๋ยวฉันจับโยนไปที่เดิมก็แล้วกันแล้วท่านจับป,ปั๊บไปโยนไปปักที่เดิมทางลูกเดิมไปหาไปหารอยดิงก็ไม่ได้ <c oughs> กรอบคว,มวามว่าหลังจากนั้นทานาลากลับไป เวลากว่าทราจะตาะก็ค่ำค่ำเพราะเราก็จำวัดอีกนอนตามสบายเช้ากินข้าวเทวดานังสือเรื่องนี้นนนมัควรจะจบเพราะคนพูดไม่ไหวแล้ว <c oughs> กินข้าวเทวดาหลังจากตอนสายก็เดินผ่านไปเดินไปประมาณสักชั่วโมงเสร็จเสร็จพบถ้ำถ้ำหนึ่งพบพระองค์หนึ่งสวยมากองค์นี้พระจริงๆ ถ้ายังเป็นมนุษย์อยู่แต่ว่าพระพุทธกาลถ้าบอกไปอรหันหมดหลวงพ่อปานบอกไปอรหันหมดแล้วไปอหันไปไปเสนาธายานี้ด้วยเมื่อเข้าไปใกล้ท่านท่านก็นั่งเรียบร้อย,อยนี่เรียบร้อยมากมือผู้หญิง <c oughs> ถ้าทางใครผู้หญิงผ้าเพอ่อเรียบร้อยดีถ้าไปกราดท่านถ้าถามว่ามากราบทําไม ก็บอกว่าสุปัจโนครับพระผูู้เออพระคุณเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วผมก็อยากจะไหวอยากจะดีเหมือนพระคุณเจ้าถ้าบอกก็ดีได้ไม่เป็นไรวิธีปฏิบัติมันก็ง่ายๆนะไม่ยากนะครูก็สอนมาหมดแล้วนี่นะไม่ตรงเรื่ออีกก็ได้นี่มั้ง จะมาหาแก้ข้อข้องใจนิดหน่อยแ้งก็สอนตามเดิมพวกเธอได้สนใจอย่างเดียวอรหันเขาเน้าไปกันยังไงใ,ใ,ใช่ไหมล่ะบอใช่ครับท่านบอกว่าอารหันไม่ใช่หมายว่าต้องเหาะได้ทุกองค์เมื่อต้องหายตัวได้ทุกองค์ไม่จำแปลงตัวได้ทุกองคอรหันไม่ต้องสี่อย่างสุงขภัทสโกเทวิโชชาบิญโยปิสันมิธาปโต ก็ถานถ้าบอกว่าพระที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเป็นไปสัมพ็ญญาณทั้งหมดใช่ไหมถ้าบอกว่าใช่ถามว่าพระคุณเจ้าฉันข้าวก็ออะไรครับกับเทวดาที่อยู่ที่ธรรมปีติท่านบอกอยู่ที่ธรรมปีติถามว่าไม่ไปสงเคราะห์คนในบ้านในเมืองนะครับถ้าบอกไม่ใช่หน้าที่หน้าที่ของฉันคือบรรลุแล้วก็อยู่ในป่า คอยพระที่มาในป่าเมื่อไรพระเข้ามาในป่าพบฉันฉันก็สอนก็เลยบอกว่าเวลานี้ผมต้องการรับคําสอนครับรับคําสอนอย่างที่ชอบใจมากที่สุดท่านถามาชอบใจใครองคอบครอบชอบใจพระคุณเจ้าขอรับทุท่าทางยังหนุ่มมากไม่ยังแม่แก่ท่ก็ยิ้มบอกว่าชอบใจฉันนะบอกครับ ถ้าเราบอกเธอจงอย่าสนใจในรูปขึ้นชื่อว่ารูปทั้งหมดเปอนิจจังเป็นของไม่เที่ยงรูปทั้งหมดเป็นไปใจแห่งความทุกข์เป็นทุกขงังเป็นทุกทั้งหมดรูปทั้งหมดเป็นอนัตตาตายทั้งหมดพังทั้งหมดอย่าสนใจในรูปจะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นนางฟ้าจะเป็นเทวดาจะเป็นพระโมดีวิถภาคจุติทั้งหมด ไม่มีคันทรงตัวสภาพผ้าติทรงตัวมีที่เดียวคือนิพพานจงจำไว้ว่าน,นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงอย่าสนใจในรูปเห็นรูปแล้วจงคิดไม่ใช่เอาตาหลบรูปเอาตาสู้รูปตาสู้รูปใจก็สู้รูปตาสู้รูปหมายความตาเห็นรูปจงคิดว่ารูปนี้มันเป็นธาตุสี่ ถ้าแบ่ง,บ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 งเป็นการสารสทสองเต็มมีความสศกปกรกโศครกต้องมีความทุกข์พระรูปต้องหาเลี้ยงรูปและที่สุดรูปก็ตายตายแล้วมีสภาพเป็นผีเมื่อสภาพเป็นผีแล้วไม่สามารถจะรูปไปได้ต้องทิ้งรูปทิ้งไว้ไปสวยสุขสวยทุกตามธรรมดาถ้าเธอไม่สนใจในรูปเธอก็เป็นพระอารหันได้ ถ้าเธอยังสนใจในรูปอยู่เธอก็ไปอารันไม่ได้อรบ,บันดาท่านพุทธบร,ริษัททั้งหลายเวลาหรือ,อสาธที่าวินาทีก็จะหมดเวลาคาลาคนเพราะความสัสดิ์สิทุิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาท่านพุทธศาสตร์ชีนผู้อ,อ่านทุกท่านสวัสดี